ส่วนการจัดกิจกรรมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของหน่วยงานต่างๆนี้ก็ยังมีต่อเนื่อง เริ่มกันที่ สำนักงานใหญ่บริษัทการบินไทยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาพนักงานการบินไทยได้ทยอยไปชุมนุมบริเวณลานด้านหน้าน้ำพุเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยเฉพาะประเด็นทุจริตคอร์รัปชันจากนั้น 12:30 น.ร่วมกันเป่านกหวีดซึ่งเป็นสัญลักษณ์การต่อต้าน นายดำรงไวยคณี ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยกล่าวว่าการออกมารวมตัวครั้งนี้เพื่อต้องการให้ถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมพร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนร่วมปฏิรูปประเทศไทยตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยด้วย
คือเราไม่เห็นด้วยพรบนี้ มันเหมือนกับว่าเป็นการ ช่วยเหลือผู้กระทำความผิด เพราะว่าในเรื่องการปรองดองเรื่องความสามัคคีสหภาพแรงงานเห็นด้วยแต่ว่า ในเนื้อหาในกฎหมายทั้งหมดถ้าเราอ่านดูให้ดีๆแล้วก็คิดให้ละเอียดหน่อยเราจะเห็นว่า มันมีอะไรแอบแฝงที่เหมือนกับช่วยเหลือผู้กระทำความผิดที่ได้กระทำไปแล้วและบางคนก็ศาลพิพากษาแล้วว่ากระทำผิด ต้องการให้ถอนร่างพระราชบัญญัตินี้ออกไปแล้วก็ไม่ต้องนำเข้ามาใหม่ครับ
ทั้งนี้การรวมตัวของพนักงานการบินไทยจะยืดเยื้อหรือไม่ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยบอกว่าต้องขอประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ และเวลาเดียวกันพนักงานจากหลายหน่วยงานของรัฐที่ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะก็ได้ร่วมกันเป่านกหวีดแสดงสัญลักษณ์คัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนำโดยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทกสทโทรคมนาคมเจ้าหน้าที่บริษัท TOT เจ้าหน้าที่จากสถาบันพระปกเกล้าโดยรวมตัวกันแสดงพลังบริเวณด้านหน้าบริษัทกสทโทรคมนาคมโดยมีตัวแทนสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจขึ้นกล่าวปราศัยไม่เห็นด้วยพร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกันออกมาแสดงพลังต่อต้านพระราชบัญญัติดังกล่าว
คุณยิ่งลักษณ์
ต้อง